รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ โอ้โห วันนี้รักเลือกได้ของเราไม่ธรรมดาคุณผู้ชม พบกับน้องๆ ที่โรงเรียนวัดราชาธิวาส ทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยก็จะต้องมาตะลึงตึงๆกับโจทย์รักของเรานะคะ เพราะว่าต้องคิดแล้วคิดอีกหลายตลบมาก
แฟนที่เคยคบกันมาแล้วเลิกกันไปทุกวันนี้ เป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า
ต่างคนต่างอยู่ครับ
ต่างคนต่างอยู่นะ ถามหน่อยแฟนเก่าเราอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
ส่วนติวรักเต็มร้อยของเราต้องบอกว่าวันนี้นี่เลือดสาดครับผมสาวๆท่านใดนะครับประจำเดือนมาไม่ปกติเดี๋ยวกูรูรักของเราเคลียร์ให้
จริงๆแล้วประจำเดือนนั้นไม่ควรจะมาเกินเดือนละครั้งมันถึงชื่อประจำเดือน
ค่ะ
ถ้ามาประจำวันประจำสัปดาห์มันก็ไม่ใช่ประจำเดือนก็คือเลือดผิดปกติอันที่สองคือมาไม่เกินเจ็ดวัน เมื่อไหร่ที่มาเกินเจ็ดวันเลือดเรียกว่าเลือดผิดปกติแล้ว